สวัสดีครับฮานอยทุกๆท่านนะฮะ วันนี้วันที่หกนะครับวันเสาร์ที่หกนะครับตัวเลขที่ได้วันนี้ก็ นี่ครับ สามหนึ่งศูนย์นะฮะ สามหนึ่งศูนย์ครับ ก็จะวิ่งรูดที่เลขหนึ่งนะครับ เลขหนึ่งก็มีสามหนึ่งแล้วก็หนึ่งศูนย์นะฮะ หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ อันนี้กับบรรยากาศแดดออกนะครับแดดแรงแดดร้อน สามหนึ่งศูนย์นะครับโอเคครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ เจอกันพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งสวัสดีครับ